นอนไหม สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะไปทำงาน8 โมงเช้าเลิก4 โมงเย็นเมื่อวานเข้ากะดึกนะคะ มีกะไปส่ง นี่ อากาศเริ่มเย็นแล้ววันนี้เลิกงานว่าจะไปดู เข้าป่าเห็ดนะคะ เพื่อน ว่าจะไปดูเห็ด ไปส่องเห็ดนะ วันนี้เข้ากะเช้า พรุ่งนี้ก็เข้ากะเช้าแล้วก็หยุดแค่วันเดียวเองอาทิตย์นี้เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วได้หยุด4 วัน ได้หยุด4 วัน หน้าสดไปทำงานนะคะ ทาแค่ครีม <laughs> ก็ดีนะคะเพื่อนๆเพราะว่าไม่ค่อยรีบคนเยอะแต่ถ้ากะบ่ายเนี่ยคนน้อยนะคะแล้วก็รีบด้วยนะคะแล้วก็ ทำไม่ทันอ่ะแต่ถ้ากะเช้าสบายสบาย พนักงานทำงานเยอะแล้วก็ เพราะว่ามีอาบน้ำมีอาบอะไรด้วยนะคะก็เลยต้องตอนเช้าเยอะกว่าตอนบ่ายเนาะตอนบ่าย ประมาณ5 คนบางวันก็6 คนอะไรเงี้ยมันก็ ไอตอนช่วงกับข้าว ทำอะไรนะ ทำความสะอาดดูแลคนแก่ตอนเช็ดเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่อะไรเงี้ยก็รีบนะคะ แล้วคนแก่ก็ไม่ใช่แบบง่ายๆเดินได้อะไรเงี้ยมีแต่แบบหนักๆตัวใหญ่ๆยากๆนะคะ ฝนตกอีกแน่นอนเลยมิกะ ซีไหม เงี้ยว ตอนนี้นะคะเลิกงานแล้วนะคะเพื่อนๆก็นั่งรอแฟนมารับนะคะ ดูผมกระเซาะกระเซิงเลย แฟนหนูนะคะยังไม่มาเลย บอกว่าเลิก4 โมงเย็น จะไปหาอะไรกินก่อนนะคะแล้วก็จะไปส่องป่าเห็ดนะคะถ้าฝนไม่ตกเนาะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆค่ะก็ทำก๋วยเตี๋ยวกินนะจ๊ะนี่เลย แล้วก็จะไปส่องป่าเห็ดนะคะ นี่ก๋วยเตี๋ยวเรือ เพื่อนๆค่ะก็ถึงบ้านแล้วนะจ๊ะจะมาอัปเดตตู้นะคะที่สามีสั่งมานะคะนี่เลยเขาประกอบแล้วนะคะแต่ยังไม่เสร็จเนาะประมาณนี้นะคะ เราก็จะเอาอันเก่าตรงนู้นนะคะออกนะคะแล้วก็เอาอันนี้นะคะไปใส่ ซื้อมาใหม่นะคะเขาทำเองนะคะเนี่ยเห็นไหมซื้อมาแล้วก็ประกอบเองนะคะยังไม่เสร็จเนี่ยยังไม่เสร็จ นี่ ประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่พวก เสื้อผ้าเนาะยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จดีเลย นี่เลยตรงนี้ก็จะเป็นไว้ใส่ของเป็นชั้นอะไรเงี้ยนะคะ ส่วนตรงประตูเนี่ยจะเป็นกระจกนะคะเพื่อนๆเนี่ยจะเป็นกระจกแบบนี้ เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆเนาะ มิกะก็ทำเรื่อยๆนะคะ <laughs> ทำเอง Kuinka paljon tämä maksaa 300 vai?
Olisiko se on 379?
ประมาณ378ยูโรนะคะทั้งหมดนี่เนาะ378ยูโรแค่ตู้นี้นะคะเพื่อนๆนี่เลย เดี๋ยวจะรื้อตรงนู้นออกแล้วก็ เขามี plan ว่าจะรื้อตรงนั้นออกแล้วเอาอันนี้ไปใส่ใหม่นะคะแล้วก็จะทำอันเนี้ยเนี่ย จะปูพื้นใหม่ แต่ยังไม่รู้นะคะว่าจะเอาสีอะไรเนาะเขาจะทำเองนะคะเดี๋ยวรอดูผลงานนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ มาส่องป่าเห็ดนะคะ เนี่ยต้น ละ ราสเบอร์รี่นะคะยังไม่ขึ้นเลย ยังไม่เห็นผลมันเลยอะ
Se voi olla, että kaikki marjoja tulee nyt huonosti sitten tänä vuonna.
ปีนี้ไม่รู้ว่าผลไม้จะดกไหม มาเดินดู ปีที่แล้วเยอะมากเลยนะ สำรวจป่าเห็ด
Niin on.
เนี่ยนี่ ต้นราสเบอร์รี่นะคะเพื่อนๆนี่เห็นไหม ไม่เห็นมีดอกมีอะไรเลย โน่นฝั่งโน้นเยอะ
Marjoja, mutta ne ei kasva vielä, ne on tosi pieni. On niitä aika paljonkin itse asiassa.
นี่นี่นี่ ต้นราสเบอร์รี่จ้า ขึ้นตามข้างทางนี้เลยราสเบอร์รี่ มันยังไม่สุกนะคะมันนี่เห็นไหม เต็มเลยยังไม่สุก
Kyllä se siitä sitten kasvaa aika nopeasti.
ราสเบอร์รี่ ข้างทางเต็มเลยอันนี้ของมันหมดเลยนะเนี่ยแต่มันยังไม่โต ราสเบอร์รี่นี่เดี๋ยวให้ดู เนี่ย ผลมันอะ เต็มเลย เดินเข้าป่า บลูเบอรี่ไม่เห็นมีเลยนะคะ ปีนี้แถวบ้านเราเห็นไหม เนี่ย ไม่เห็นขึ้นเลย บลูเบอรี่ มาเดินดูเห็ด ว่าเห็ดมีไหมสำรวจป่าเห็ดนะคะ เห็ดเหลือง มาเดินดู ตัตตียังไม่มีหรอก แต่มาเดินดูเห็ดเหลืองก่อน เดินเตียวปรัง ยังไม่ขึ้นเลยนะคะเพื่อนๆเห็ดเหลืองอะ่ะ เนี่ย ปีที่แล้วแถวนี้เยอะ เยอะอยู่ แต่ยังไม่ขึ้นเลยบลูเบอรี่ก็ไม่มี ปีนี้เห็นไหมบลูเบอรี่ ไม่มีเลย ปีที่แล้วแถวนี้เยอะมากเลยนะบลูเบอรี่กับเห็ดเหลืองอะ่ะ ปีนี้ Ei ole mitään. ดู น่าจะยังไม่ขึ้น ฝนมันเพิ่งตกเนาะ ฝนมันเพิ่งตกได้ ไม่กี่วันเองอะ
Sometimes I say that I want you back, but I don't know if I do. Sometimes I think about the good days we had, but there were bad days too. And I know love is like the phases of the moon. And I know.
กลับแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เห็ดมันยังไม่ขึ้นเนาะ แล้วก็บลูเบอรี่นะคะ ก็ไม่มีเลยป่านี้นะ อุตส่าห์เตรียมมีดมาด้วย <laughs> เผื่อเจอเห็ดอะไรเงี้ยเออ แต่มันยังไม่ขึ้น ไป กลับบ้าน วันหลังมาอีก รอให้ฝนมันเพิ่งตกไง ก็พาดูสำรวจป่าแล้วกันเนาะ ธรรมชาตินะคะ ที่ฟิน ธรรมชาติ ป่าฟินแลนด์
Mietin vaan, että se on varmaan semmoinen, että niitä ei tuu niitä mustikoita ollenkaan, kun jos joku olisi käynyt täällä keräämässä, niin kyllä täällä vähän olisi. Mutta tästä on niinku lähtenyt lehtiä paljon irti, että niinku näyttäisi, että täällä olisi koneella otettu.
สามี
Mutta
Tulee jo vai?
Häh?
Ei kai. มิกะดูบลูเบอรี่นะคะ บอกว่าปีนี้ไม่เห็นมีเลย ปีที่แล้วเยอะ ปีนี้ดูนะคะ ไม่ เห็นมี
Mutta ei ne kyllä normaalisti.
อันนี้ต้นสนนะคะ ดอกมันเนี่ยดอกแบบนี้นะคะ สามารถเอาไปกินได้นะคะเพื่อนๆหมิวยังไม่เคยลองกินนะ แต่เคยมีคนโพสต์ว่ากินได้ เนี่ยแบบเนี้ยเอาไปทำอะไรอะเอาไปผัดเหรอ หรือว่าเอาไปทำชาทำอะไรหรือเปล่า <laughs> นี่ สามีบอกว่ากินได้ แต่เขาก็ไม่เคยลองเอาไปกินน่ะ เนี่ยแบบเนี้ย Mikä tekee ruokaa? แต่มันหอมดีนะ ที่ฟินนะเขาเอาไปทำน้ำมันทำอะไรได้นะคะ นี่นะ ดอกสนอะสามารถเก็บ แต่ยังไม่เคยกิน มีประโยชน์หลากหลายนะ จากที่เข้าไปอ่านเนาะ แต่ไม่เคยลองกินอะนี่ ดอกสน เห็นไหมต้นมันอะเยอะมากเลยเนี่ยแบบเนี้ย ถ้าลูกมันก็ นี่หอมมากเลย Tuoksu sama mikä se rasva.
Mutta tämä ei saa poimia niin kuin metsästä. Jos ei pitää kysyä niin kuin
Onko?
tämä, kenen metsä tämä on, niin pitää kysyä siltä lupa, saako pik vai ei. Kun tämä niin kuin, sitten tavallaan puu ei kasva, jos sinä otat näitä pois, niin se pitää sen takia kysyä. Ei se nyt varmaan, jos muutama ottaa, niin se haittaa.
มิกะอ่านข่าวนะคะ สมมุติถ้าเราจะเก็บอันเนี้ย ต้องถามเจ้าของป่าก่อนนะว่าเก็บได้ไหม
Niin kuin se, että kun Suomessa jossain kalastaa ja saa poimia niin kuin marja, niin kuin ei tarvi kysyä niin kuin lupaa, mutta näihin pitäisi niin kuin kysyä lupaa, että saa.
ต้องถามว่าสามารถเก็บได้ไหม สมมติว่าเป็นป่าของมิกะเนาะหมิวก็ไปถามว่าฉันสามารถเก็บดอกนี้ได้ไหมอะไรเงี้ย
Niin sanoit, että
แต่ถ้าเก็บนิดเดียวไม่เป็นไร
netissä oli jotain 5 euroa kiloa noista niin kuin saa, jos myy.
เนี่ยเก็บเอาไปขายได้ประมาณ 5 ยูโรต่อกิโลนะคะ สามีบอกเนาะ 5 ยูโรกิโล
Niin, suurin piirtein.
ประมาณนะคะ กะประมาณนะคะ เนี่ย
Nyt on varmaan se paras aika, että niitä on aika paljon nyt täällä, mutta niitä ei saa tosiaan ottaa.
นี่ เนี่ยต้นเล็กๆแบบนี้เยอะมากเลยเห็นไหมนี่ เนี่ย ดอกสน สวยนะเนี่ย เห็นไหม แต่หอม หอมดีนะคะ เหมือนอะไรนะ เหมือนครีมที่มิวใช้อยู่ที่บ้านเลยนะคะ ซื้อมาจากห้างอะ หอมอะ
Ja noitahan joku firmat haluaa ostaa, mitä on puussa vähän käpyjä.
มิกะ ฮะ
Käpyjä joku firmat haluaa ostaa, mutta millä niitä on vähän vaikea kerää.
เดี๋ยว
Pitäisi olla joku kone, millä ajaa.
ลูกมันก็เอาเหมือนกันนะ ดูต้นสวยมากเลย เห็นไหม สวยงามนะคะ เห็นไหมนี่ นี่ก็เยอะ นี่จ้า กลับแล้วนะคะ กลับแล้ว